ค่ะวันนี้เรามาคุยเรื่องของปัจจัยที่หุ้นจะขึ้นต่อนะคะปัจจัยที่หุ้นจะขึ้นต่อหลังจากที่มีเรื่องของการเมืองเริ่มนิ่งแล้วนะคะตั้งรัฐบาลได้แล้วนะคะปัจจัยที่ทำให้หุ้นขึ้นต่อก็คือต้องมีปัจจัยใหม่เข้ามานะคะหลักๆเนี่ยพี่กานต์จะสรุปให้ฟังว่าจะมีเรื่องของฟันโฟจากต่างชาตินะคะก็จะทำให้หุ้นมันขึ้นแรงนะคะจะเป็นหุ้นตัวใหญ่เพราะตอนนี้คนไทยเล่นกันเนี่ยก็ซัดกันอยู่หุ้นตัวเล็กๆเล็กๆทั้งนั้นเลยนะคะหุ้นก็จะไปได้ไม่ไกลนะคะรอฟันโฟต่างชาติสองคือน้ำมัน น้ำมันขึ้นนะคะก็จะทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานน้ำมันเนี่ยมันก็จะขึ้นทั้งแผงนะคะก็จะมีพวกท็อปนะคะเป็นหลักนะคะท็อป พี ที ที อี พี นะคะ พี ที ที นะคะ บี ซี พี กลุ่มพวกเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่ดันตลาดขึ้นมาสังเกตว่ากราฟเซ็ตกับกราฟ หุ้นพลังงานน้ำมันเนี่ยมันจะไป ทิศทางเดียวกันนะคะก็ลองตามดูนะคะค่ะสวัสดีค่ะ